ในตอนที่ 5 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Eneroth Solid Tool นะครับ Eneroth เนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับหลายตัวเลยนะ เป็นสาวชาวสวีเดนนะตอนนี้เป็นคุณป้าแล้วนะครับนะพัฒนา extension เยอะมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหยียบ100ตัวแล้วนะตลอดชีวิตของเธอนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวฟรีเยอะมากๆนะครับ เธอเป็นสถาปนิกนะ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเธอเป็นสถาปนิกที่หลงรักการเขียนโค้ดนะ ซึ่งน้อยมากที่เราจะเห็นนะครับ Eneroth นี่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับนะโอเค เราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Eneroth Solid Tool ครับ ติดตั้งยังไงครับ ก่อนอื่นนะไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ ที่ผมแชร์ไว้ให้ ที่ Google Drive ครับ ก็จะมีนะครับเครื่องมือมากมายที่ผมทิ้งไว้ให้นะ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ผมใช้ในการสอนนะครับมหาลัยนั่นแหละนะครับ ก็พี่ๆทุกคนก็สามารถเข้าดูได้นะอันนี้ Open นะครับนะทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี และตัวเหล่านี้เป็นตัวฟรีด้วยนะครับ เครื่องมืออยู่ตรงนี้ครับ ENE Solid นะครับ คลิกขวานะ แล้วกดดาวน์โหลด จากนั้นนะครับ ก็ไปเซฟไว้นะครับ ตรงโฟลเดอร์ไหนก็ได้ที่เรามีนะครับ แล้วก็เซฟเข้าใจไหมครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดทีตัวนะ เดี๋ยวงงนะครับนะผมจะทิ้งไว้ให้หลายตัวนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่โปรแกรม SketchUp นะครับ ก็ถึงขั้นตอนการติดตั้งครับ การติดตั้งนะครับ ก็ง่ายมากครับ ไปที่คำสั่งครับ Extension Manager อันนี้สำหรับเวอร์ชันใหม่นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวจะไปที่ Windows แล้วก็ Extension Manager นะ Extension คือส่วนขยาย Extension Manager คือการจัดการส่วนขยายครับ Plugin นะครับ จากนั้นมาคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้าต่างนะครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับ Extension Manager ก็จะเจอหน้าต่าง Extension Manager ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มนี้ครับ Install Extension ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับนะ ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเป็นแบบว่าเป็นชุดเลยนะครับนะก็ติดตั้งเลยครับ ตัวที่ชื่อว่า Eneroth Solid นะครับ N E N E Solid นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกแล้วจะเห็นนะครับว่าจะมีปลั๊กอินที่ชื่อว่า Eneroth Solid เนี่ยโผล่ขึ้นมา อยู่ใน Extension Manager นะ คือตัวนี้ A B C D E นะครับ เห็นไหม Eneroth Solid 2 ขึ้นมาบริเวณนี้ครับ เห็นไหมซึ่งจะมีคำว่า enable enable ก็คือทำให้มันใช้งานได้ ถ้าเราติ๊กคำว่า disable มันก็จะ ถ้าเรากด disable นะครับ แล้วกดตัวนี้ มันก็จะหายไปไม่ทำงาน อันนี้ enable นะ และถ้าเราเบื่อแล้วอย่าเอาออกครับ ให้เรากด manage นะ กด manage ที่ manage ครับ กดมาที่ตัว Eneroth นะครับ นะ Solid 2 ครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับ uninstall เอาออกไป แต่เราไม่เอาออกนะ เห็นไหมครับ เครื่องมือของเราอยู่ตรงนี้ครับ Eneroth Solid 2 ถ้ามันไม่ขึ้นทันทีครับ ให้เรามาคลิกขวาบริเวณนี้ครับ เพื่อจะมองหาปลั๊กอินที่ชื่อว่า Eneros Solid Tool อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเครื่องหมายถูก ติ๊กไว้เห็นไหมมันก็เลยเปิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ติ๊กไว้มันก็ไม่เปิดครับ โอเค เรามาดูมันทำงานยังไงนะ มันทำงานสวนทางกันนิดนึงกับเครื่องมือนะครับ Solid Tool ของ SketchUp นะ โอเค เรามาดูกันเลยครับ เอาง่ายๆแบบนี้ครับ สมมตินะ ผมมีชิ้นงานขึ้นมาตัวหนึ่งแบบนี้ครับ ผม make group นะครับ ผมตั้งชื่อว่า A นะครับ แล้วก็ผมจะมีตัวเสาครับ ผมจะ make group ครับ ผมตั้งชื่อว่า B และผมก็จะเอาให้ B เนี่ยไปอยู่ที่มุมทุกอันครับ อันนี้คือ A B B แล้วก็ B แล้วก็ B ครับ ต่อไปครับผมจะมีอีกตัวหนึ่ง C C จะทำหน้าที่ตัดนะครับ ตัดในแนว slope แบบนี้ครับ ผม make group นะครับ ไอ้นี้ผมตั้งชื่อว่า C โอเค ดูนะ ผมจะออกคำสั่งครับ trim นะครับ แล้วก็มีอะไรคล้ายๆกันนะ trim trim ครับ เอาละ อันนี้ต้องมาดูนะ ถ้าเป็น SketchUp เนี่ยก็จะเป็น 1 ก็คือตัวเสา แล้วกด 2 เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ กลับด้านกันครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นกลับด้านกันเฉยเลย เราให้ดีนะ ดังนั้นเอง undo ครับ เอาละ เราก็กลับด้านกันครับ มาที่คำสั่งครับ trim แล้วกดครับ นะ 1 trim 2 escape 1 ครั้ง กลับมาใหม่ครับ escape นะ escape ก่อนนะ กด escape ก่อน 1 2 escape 1 2 escape 1 2 เห็นไหมครับ และตอนนี้ครับ เราก็จะได้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมผิดนะ อ่านดูนะ เอาใหม่ใหม่ กด trim 1 2 นะครับ อันนี้คือการกลับด้านกันนะ ผมงงว่าทำไมมันกลับด้านกัน <laughs> โอเค ต่อไปครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เอาใหม่นะ เอาต่อเลยนะ trim นะครับ นะ 1 2 escape 1 2 2 เอาใหม่ escape 1 2 อ้าวอะไรเนี่ย เอาใหม่อ๋อกดค้างไว้กดค้างไว้เราเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มันกลับด้านกันนะ อ่ะ1 2 escape 1 2 escape 1 2 escape 1 2 เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ แต่ อะไรครับดูนะ แต่เรามาดูกันว่าแล้ว ชื่อต่างๆของมันเนี่ยยังอยู่ไหม ถ้าเรามาดูที่ outliner ครับ พระเจ้ามันอยู่ครับ อยู่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัว solid 2 เนี่ยมันจะไม่อยู่นะครับ มันจะหายไปหมดเลยอย่างที่บอกไว้นะครับ นะเรามาดูไหมเรามาดูไหมว่าถ้าเราทำแบบด้วย solid 2 เป็นยังไงครับเห็นไหมชื่อทั้งหมดยังอยู่เดี๋ยวพิสูจน์กันว่าชื่อยังอยู่นะ วิธีการก็คือ test ด้วยการกดชี้ครับ เห็นไหมครับ ชื่อยังอยู่นะแต่ถ้าเราลองเอาคำสั่ง เป็นตัว basic นะ ดูนะครับ ผมเอาคำสั่ง trim นะ trim นะครับ1 trim 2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  เห็นไหมครับ escape 1 trim 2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  แล้วทุกคนดูนะเกิดอะไรขึ้น A different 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 เรียบร้อยครับสูญเสียไปเลย และนี่แหละครับคือคำสั่งที่เรียกว่านะครับ Enerod Solid 2 ครับ มันจะทำงานเหมือนกับ Solid 2 นะ แต่มันยังจะเก็บนะครับ attribute ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นไว้ ซึ่งตรงนี้เวลาทำงานนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลามาตั้งชื่อใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญตรงนี้ว่านะไอ้ Solid 2 กับไอ้ตัว Enerod Solid 2 เนี่ย มันทำงานกลับด้านกันนะตัวตัดกับตัวถูกตัดเนี่ยมันจะสลับกัน ซึ่งอย่างงงนะครับ ก็ อย่าบอกว่างงเลยผมยังงงเลยตอนแรก <laughs> แต่โอเคจำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราต้องมาตั้งชื่อใหม่ทุกครั้งเลยมันเสียเวลามากๆครับ